คุณเคยไหม ถึงหน้าหมู่บ้านทีไรต้องยกรีโมทกด แต่บางวันรีโมทหาย แบตหมด หรือส่งให้คนอื่นก็ยุ่งไปหมด วันนี้ผมจะพาคุณรู้จักระบบที่แค่หยิบมือถือขึ้นมาก็เปิดไม้กั้นได้แล้ว ไปดูกันครับ
D-Park Smart Pass คือระบบควบคุมไม้กั้นรถยนต์อัจฉริยะที่ใช้ LINE Application เป็นศูนย์กลางการสั่งงานทั้งหมด
ไม่ต้องลงแอปเพิ่ม ไม่ต้องพกรีโมท ไม่ต้องลงจากรถ แค่กดปุ่มเดียว ไม้กั้นก็เปิดได้ทันที
ใช้งานได้ไม่จำกัดจำนวนคน กดสั่งเปิดผ่าน LINE หรือแอปได้เลย และในจุดที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร เรายังมีโหมด Bluetooth ให้เปิดไม้กั้นแบบใกล้ตัว ไม่ต้องพึ่ง Wi-Fi ก็ใช้งานได้
เจ้าของบ้านสามารถส่ง QR Code ให้แขกได้โดยตรง แขกแค่สแกนที่ด่าน ระบบจะตรวจสิทธิ์ผ่าน Cloud และสั่งเปิดไม้กั้นอัตโนมัติ พร้อมบันทึกเวลาเข้าออกแบบ Real-time ให้ฝ่ายนิติหรือรปภตรวจสอบได้ทันที
D-Park Smart Pass ไม่ใช่แค่ไม้กั้น แต่คือก้าวใหม่ของระบบควบคุมการเข้าออก ที่ผสานความสะดวก ปลอดภัย และเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในหนึ่งเดียว หมดยุคของรีโมทและบัตร RFID ที่ยุ่งยาก ถึงเวลายกระดับโครงการของคุณ ให้ smart และทันสมัยที่สุดด้วยนวัตกรรมจาก DOLLY Solutions ผู้นำระบบจอดรถอัจฉริยะของไทย